สวัสดีครับ สำหรับวันนี้ เราจะมา แนะนำเกี่ยวกับการ แผ่เมตตา และการบริหารร่างกาย เพื่อสุขภาพกันนะครับ ขั้นแรก คือการทำให้จิตเป็นสมาธิหรือนิ่งครับ โดยการกำหนดลมหายใจเข้าออกที่ปลายจมูกทั้งสองข้าง และหลับตา หรือจะลืมตาก็ได้ แต่ หลับใช้วิธีการ หลับตาแล้วบริหารจิตไปด้วย จิตจะทำให้ มี มีความ มั่น มั่นคงในการบริหารจิตครับ วิธีการคือ ให้หลับตา แล้วดูลมหายใจเข้าออกครับ ดูลมหายใจเข้าออก ทำจนเป็นสมาธิ เมื่อเป็นสมาธิแล้ว ให้นึกว่า ในขณะ ที่เรากำหนดลมหายใจนั้น ในปัจจุบัน เรากำลังทำอะไรอยู่ เช่นตอนนี้กำลังนั่งเราก็นึกว่า ให้กำหนดจิตไปที่ เอ่อเรา เรานั่งอยู่ แล้วก็ กำหนดจิตไปว่า ในร่างกายเรานั้น เย็นหรือร้อน เย็นหรือร้อน ในในปัจจุบัน แล้ว ให้เรา กำหนดจิตไปที่ลมหายใจเข้าออกจะเป็นสมาธิแล้ว ให้หลับตาแล้วสูดหายใจเข้าลึกๆครับ เมื่อสูดหายใจเข้าลึกเราจะเห็นได้ว่า ภายในศีรษะในสมองของเรา จะมีการมึนศีรษะ และ จะ รู้สึกอยู่ในภาวะ เย็นๆที่บริเวณศีรษะ การ ที่เราทำเช่นนี้ ก็ก็จะทำให้เรามีความรู้สึก ที่ดีขึ้น จาก บริเวณศีรษะของเรา มีภาวะที่เย็น และรู้สึกมึน มึนที่ศีรษะ เมื่อกำหนดจิตได้ตรงนี้แล้ว ต่อไป ก็คือการ นึกจินตนาการว่า ขณะนี้ กายเราเป็นอย่างไร เช่นนั่งอยู่เราก็นึกว่าเรากำลังนั่งอยู่ และกำหนดจิตไปที่ ลักษณะการนั่งของเรา ว่านั่งแล้วทำมือยังไง แล้วก็นั่งขา ขาจัดระเบียบยังไง เมื่อเสร็จแล้วให้กำหนด รู้อารมณ์ครับ ว่าอารมณ์ของเราดีหรือว่าอารมณ์ของเรา กำลังขุ่นมัว เอ่อเรา เราอย่าไปบังคับมันนะครับ ให้กำหนดรู้เท่านั้น ต่อไปก็กำหนดจิตครับ คือเรา กำหนด จิต จิตดูว่าจิตของเราเป็นยังไง จิตของเราฟุ้งซ่านหรือว่ากำลัง อารมณ์ดีอยู่ ต่อไป ก็ให้ให้กำหนดรู้ว่า เรามีธรรมะอะไร ในในการศึกษาของเราครับ เช่น ให้นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือพระแม่กวนอิมก็ได้ ครับ สรุปคือสี่ขั้นตอนนะครับ คือกาย เวทนาคืออารมณ์ จิตคือกำหนดจิต แล้วก็ธรรมคือ คำทำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อกำหนดอย่างนี้แล้ว ให้เราสูดหายใจเข้าลึกๆเราจะเห็นได้ว่า ภายในบริเวณศีรษะของเราจะรู้สึกมีภาวะเย็น และมึนศีรษะ ต่อไปก็คือ ให้แผ่เมตตาครับ การแผ่เมตตาคือการนึกภาพคุณพ่อคุณแม่ของเรา พี่น้องของเรา และญาติของเรา กำลังมีความสุข และและก็ให้ ให้นึกถึง คำ ให้ให้ให้นึกถึงคำดังต่อไปนี้ครับ คือ ให้นึกถึงคำที่เราที่จะแผ่เมตตาให้ คือขอให้เขามีความสุข ไม่มีความทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้สุขยิ่งขึ้นไป ครับ ก็กำหนดจิตอย่างนี้นะครับ คือหนึ่ง ให้รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ สอง คือกำหนดกาย เวทนา จิต และธรรม สาม คือการแผ่เมตตา การกระทำนี้ คือการนำหลักของการบริหารจิต มาใช้ประยุกต์ เพื่อทำให้เรามีสุขภาพดี และในส่วนของสมองเราก็รู้สึกเย็น และบนศีรษะ ทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นตามมา เราจะทำลักษณะนี้ เสร็จ เราก็ไปฟังเพลงเพื่อสุขภาพ และบริหารลมหายใจครับ แล้วก็นำผ้าเย็นมาเช็ด เช็ดหน้า เช็ดตัว เช็ดตามขา ตาม ตามมือ ตามหน้าอก ตามลำคอ และใบหน้า ก็จะทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นมา ร่างกายสมดุลด้วยครับ ครับ สำหรับวันนี้ผมขอแนะนำเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพ ดังนี้ ดัง ดังที่กล่าวมานะครับ หวังว่าสิ่งที่ได้กล่าวมานั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่สนใจ เพื่อการรักษาสุขภาพ ในลำดับต่อไป ขอบคุณครับ